มี เอฟ ซี สงสัยว่าทำไมดูซีรีส์จีนโบราณแล้วก็เห็นเขากินเหล้ากันหมดไม่ว่าสมัยไหนนะคะ ก็เลยสงสัยสรุป การดื่มเหล้านะคะ คือเรื่องเหล้าเนี่ยเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนหรือเปล่านะคะวันนี้เจียวก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีนค่ะ ช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะมีการอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะอาส่วนข้อสงสัยของ เอฟ ซี นะคะเจียวจะตอบให้ก่อนเลยว่าเรื่องเหล้านะคะก็คือการดื่มเหล้าหรือว่าการทำเหล้านะคะคือก็คือถือว่าเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมจีนด้วยนะคะคือถือว่าเราสามารถจะเข้าใจเป็นอย่างนี้ก็ได้คือไม่ว่าสมัยไหนนะคะคือในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนเรื่องเหล้านะคะคือ ต่อเนื่องมาตลอดเลยนะคะคือมีมาตลอดจนถึงทุกวันนี้แล้วประวัติความเป็นมาของเรื่องเหล้าเป็นยังไงบ้างวันนี้เจียวก็จะมาก็คืออธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะแต่ทีนี้เจียวจะให้รู้ก่อนว่าคือพอพูดถึงเหล้านะคะคือคนไทยอาจจะนึกถึงว่าอ๋อเป็นพวกเหล้าที่แบบวิสกี้นะคะหรือว่าเป็นเหล้าที่เป็นเบียร์นะคะแต่ที่ประเทศจีนส่วนใหญ่นะคะเราพูดถึงเรื่องเหล้าเหล้านี้ภาษาจีนกลางเราเรียกว่าเจียวนะคะพูดถึงเรื่องเหล้าเนี่ยคือส่วนใหญ่หมายถึงนะคะเหล้าขาวนะคะภาษาจีนกลางคือป๋ายจิ๋ว แต่ไม่ใช่ว่ามีแค่เหล้าขาวอย่างเดียวนะคะมีเหล้าเหลืองนะคะเขาเรียกว่าหวงจิ๋วแล้วก็มีกัวจิ๋วก็คือเหล้าผลไม้นะคะแล้วก็มีอีกหลายแบบคือพูดถึงนะคะการทำเหล้ากินอย่างเนี้ยคือ หลายพันปีที่แล้วนะคะคนจีนโบราณก็เริ่มแบบมีแบบกินกินเหล้ากันแล้วนะคะแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นเหล้านะคือเราก็รู้ว่าเมื่อก่อนคนอ่าก็คือหลายพันปีที่แล้วคนอยู่เป็นกลุ่มๆใช่ไหมคะแล้วก็อาหารของเขาคืออะไรก็คือไปเก็บอ่าผลไม้ในป่านะคะไปล่าสัตว์หรือว่าต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นผลไม้ที่เขาเก็บมานะคะอ่าเขาเอามาทีเดียวเขาก็เลยเก็บไว้นานๆนานๆไปปุ๊บก็คือเหมือนที่เราหมัดอินไซด์อ่ะนะคะคือหมัดนั้นนะคือเก็บไว้นานๆคือผลไม้มันก็จะเสียใช่ไหมคะมีเชื้อโรคบ้างแล้วก็น้ำที่ไหลออกมาที่ก็จะมีกลิ่นเหล้านะคะทุกวันนี้เราเก็บผลไม้ถ้าเก็บไม่ดีนะคะหรือว่าเขาหมัก น้ำผลไม้อย่างเนี้ยก็ก็ลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีน้ำไหลออกมานะคะแล้วก็ นักวิชาการต่างๆนะคะที่เขาไปศึกษาเรื่องเหล้าวัฒนธรรมเหล้านะคะเราเรียกว่าจิ๋วเหวินขว้านะคะเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนคือที่จริงน้ำที่ไหลออกจากผลไม้ที่โดนผลไม้เสียแล้วนะคะก็รู้สึกว่าดื่มแล้วก็รู้สึกว่าก็โอเคอ่ะก็คือเหมือนชอบก็อร่อยดีอย่างเนี้ยอ่ะเพราะว่ายิ่งเป็นผลไม้ก็จะยิ่งแบบออกหวานนิดนึงใช่ไหมคะอ่ะเขาก็เลยรู้ว่าเอาวิธีนี้ก็คือทำน้ำแบบนี้ออกมาขึ้นมาได้ นะคะที่จริงก็คือเป็นแบบต้นแบบของเหล้าเลยนะคะคือเหล้าผลไม้เลยแต่เราก็พอรู้ว่าเหล้าคือเวลาเราทำออกมาแล้วเราต้องสกัดให้เสร็จอาหารหรือว่าก็คือเสร็จข้าวเสร็จผลไม้พวกนี้มันก็คือเอากัดให้กะนะคะออกไปใช่ไหมคะแต่เมื่อก่อนเขายังไม่รู้นะคะไม่มีวิธีแบบนี้เพราะฉะนั้นเหล้าในสมัยเมื่อก่อนนะคะหลายพันปีที่แล้วคือไม่ได้เป็นน้ำน้ำแบบที่ทุกวันนี้เราเห็นนะคะจะออกแบบเหลวๆนิดนึงคือคล้ายๆจกนะคะอ่าเพราะว่าเศษก็อยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นพวกภาชนะที่เขาออกมาใส่เหล้าเนี่ยในเมื่อก่อนคือจะอ่าคล้ายๆแบบถ้วยนะคะอ่าหรือว่าแบบจานที่แบบลึกนิดนึงคือเหมือนแบบภาชนะที่ใส่อาหารเลยนะคะอ่าเนื่องจากสภาพของเรานะคะจะแบบมีเศษบ้างคือใส่ใส่แก้วแล้วก็คือกินไม่สะดวกนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบอ่าปากกว้างๆนะคะแล้วพอมาถึงราชวงศ์ช่านะคะภาษาจีนกลางช่าเฉา ราชวงศ์ช่าคือปีก่อนคศสองพันประมาณนะคะสองพันเจ็ดสิบถึงปีก่อนคศหนึ่งพันหกร้อยนะคะประมาณช่วงนี้คือที่จริงนะคะคือคนราชวงศ์ช่า คือกลุ่มนักวิชาการเขาบอกว่าคนราชวงศ์ช่านี่เขาเก่งเรื่องการกินเหล้ามากเลยนะคะคือเรารู้ได้ยังไงว่าเก่งเรื่องการกินเหล้าคือตั้งแต่สมัยราชวงศ์ช่าก็มีภาชนะที่เขาสร้างขึ้นมา มาใส่เหล้าโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วภาชนะแบบนี้มีภาษาจีนกลางนะคะชื่อเจ๋อนะคะอ่าชื่อเจ๋อคือทำจากทองอ่าทองแดงนะคะผสมแร่ธาตุอื่นๆเพราะว่าทองแดงจะค่อนข้างเหมือนแบบอ่อนนิดนึงนะคะเขาก็ผสมก็คือแร่ธาตุอย่างอื่นไปด้วยให้ให้มันแข็งๆแล้วที่สร้างขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า青铜器นะคะอ่าถ้าจะแปลตรงๆก็เหมือนทองเขียวอย่างนี้นะคะไม่ใช่ทองแดงทองเหลืองนะคะทองเขียวอ่ะแล้วก็เขาก็ไปทำ อ่ามีดบ้างนะคะทำจานทำอะไรทำหลายอย่างเลยนะคะซึ่งเจ๋อก็เป็นแบบหนึ่งในนั้นนะคะแล้วในช่วงสมัยราชวงศ์ช่านะคะมีคนหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับวัฒนธรรมเรื่องเล่าของประเทศจีนซึ่งคนนี้ชื่อตู้คังนะคะ คือจะมีเรื่องเล่าต่างๆนะคะคือจะมีคำหนึ่งที่ภาษาจีนกลางเขาพูดถึงเยอะที่สุดก็คือตู้คังเจ้าสูเจียวซึ่งตู้คังก็คือชื่อนะคะเจ้าก็คือทำนะคะสูก็คือประเภทธัญพืชแบบหนึ่งนะคะแล้วก็เจียวก็คือเหล้า แล้วตู้คังนะคะเขาเป็นฮ่องเต้ของราชวงศ์ช่าด้วยนะคะแล้วเราลองคิดดู คนที่เป็นหัวหัวนะคะของราชวงศ์เซี่ยเขาไปทำเหล้าเองนะคะเขาให้ความสำคัญกับเหล้าขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชื่อตู้คังก็เลยโดนยกไปเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่เริ่มเริ่มนะคะทำจากเหล้าเขาเรียกว่า酒神นะคะเฉินก็คือเหมือนอ่าเทพเจ้าอย่างเนี้ยทำไมถึงเรียกเขาว่าอ่าเขาเป็น酒神ก็คือเหมือนไปยกเขาเป็นเทพเจ้าเลย เพราะว่าเขาเป็นคนทำเริ่มแรกเลยนะคะคือเหมือนแบบเป็นคนที่ลักษณะคล้ายๆแบบสร้างเหล้าขึ้นมาเมื่อก่อนก็มีแต่ยังไม่ได้เป็นแบบจริงจังขนาดนั้นนะคะแล้วพอต่อจากราชวงศ์ชาราชวงศ์ซังนะคะก็คือประมาณปีก่อนคศหนึ่งพันหกร้อยถึงปีก่อนคศหนึ่งพันสี่สิบหกนะคะอ่าราชวงศ์ชาคือ วิธีการทำ ทองเขียวนะคะที่เป็นชิงถงที่เจียวไปตรงๆเลยนะคะชิงถงเนี่ยวิธีการทำเทคนิคการทำก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นภาชนะที่เขาเอามาใส่เหล้าเนี่ยก็เยอะขึ้นมาเป็นหลายแบบมากเลยนะคะแล้วก็วิธีทำเหล้าเขาก็มีแบบการบันทึกแบบเป็นชุดกันเลยก็คือขั้นตอนการทำเหล้าต้องทำยังไงนะคะแล้วจะว่าเอ๊ะเรื่องเหล้าสำคัญไม่สำคัญสำหรับคนสมัยนี้มีคนกลุ่มหลายกลุ่มนะคะเขาตั้งนามสกุลให้กับกลุ่มของตัวเองนะคะโดยที่ใช้อุปกรณ์การทำเหล้าด้วยนะคะเช่นอ่าเรียกว่าฉางเสาชื่อถ้าเราไปตรงๆฉางเสาก็คือเป็นช้อนยาวนะคะอ่าชื่อก็คือตระกูลนะคะอ่าเหมือนแบบว่าเราแซ่อะไรนะคะแล้วมีกลุ่มหนึ่งชื่อเหวยเสาชื่อนะคะก็เป็นอุปกรณ์ทำเหล้าเท่านั้นเลยนะคะตั้งเป็นตระกูลของตัวเองนะคะแต่ในสมัยนี้นะคะคือคนที่จะกินเหล้าเยอะที่สุดนะคะคือมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเหล้าเยอะที่สุดก็เป็นคนระดับบนนะคะระดับราชวงศ์นะคะระดับฮ่องเต้นะคะคนระดับล่างก็มีบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะต่อไปอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือมาถึงราชวงศ์โจวนะคะเขาเรียกว่าโจวใต้นะคะอาจจะเรียกว่าโจวเฉาก็ได้ก็คือปีก่อนคศหนึ่งพันสี่สิบหกนะคะถึงปีก่อนคศสองร้อยห้าสิบหกประมาณช่วงนี้นะคะคือมาถึงสมัยนี้นะคะเขาเริ่มมีเหมือนแบบเขาเริ่มมีกฎต่างๆในการดื่มเหล้าเขาเรียกว่าโจหลี่ก็คือมารยาทในการกินเหล้านะคะกับการใช้เหล้า แล้วก็ในราชวงศ์นี้นะคะคือเหล้าเนี่ยจะบอกว่าเขากินเองบ้างไหมมีนะคะแต่หลักๆเขาเอามาทำอะไรก็คือเขาเน้นเอาไปบูชาต่างๆนะคะบูชาสิ่งต่างๆหรือว่าเอาไปไหว้บรรพบุรุษไหว้นั่นไหว้นี่นะคะเฮ้ยเพราะฉะนั้นเจียวก็เลยคิดแล้วว่าที่จริงทุกวันนี้นะคะอย่างวันตรุษจีนนะคะหรือว่าวันชิงมิงอย่างเนี้ยพ่อเจียวนะคะเป็นคนจัดการอของที่จะเอาไปไหว้อย่างเนี้ยแล้วสิ่งที่เขาต้องเตรียมตลอดนะคะก็คือชากับเหล้าเลยนะคะชาเนี่ยคือวัฒนธรรมเรื่องชาเจียวเคยพูดถึงแล้วนะคะแต่เหล้าเนี่ยเจียวก็สงสัยมาตลอดทำไมต้องใช้เหล้าแล้วพอมาอ๋อดูวัฒนธรรมเรื่องเหล้าแล้วก็คืออ๋อตั้งแต่ราชวงศ์โจวนะคะเขาก็เริ่มมีแบบเอาเหล้าไปไหว้นั่นไหว้นี่เลยนะคะเจียวก็คิดว่าเป็นวัฒนธรรมที่มาจากเมื่อก่อนนั่นแหละอ่ะแล้วมาถึงราชวงศ์ฉิงราชวงศ์ฮั่นนะคะคือราชวงศ์ฉิงก็คือปีก่อนคศสองร้อยยี่สิบเอ็ดถึงปีก่อนคศสองร้อยเจ็ดนะคะแล้วราชวงศ์ฮั่นก็คือปีก่อนคศสองร้อยสองถึงปีคศสองร้อยยี่สิบนะคะประมาณช่วงนี้คือทำไมสองสมัยนี้ต้องพูดด้วยกันนะคะคือเพราะว่าเกี่ยวข้องกัน ราชวงศ์ฉิงนะคะคืออ่าเราก็รู้ว่าเป็นราชวงศ์แรกที่ทำให้ประเทศจีนเป็นก้อนเดียวกันเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาเอาเป็นประเทศเดียวกันแล้วนะคะคืออ่าไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าเรื่องแบบวัฒนธรรมก็เหมือนแบบพัฒนาเจริญมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล้านะคะ เรื่องการดื่มเหล้าการผลิตเหล้านะคะ ก็เหมือนแบบเจริญขึ้นมาเป็นอีก step หนึ่งเลยนะคะ แล้วในช่วงสมัยราชวงศ์ฮั่นก็เหมือนกัน แต่ในช่วงราชวงศ์ฮั่นนะคะคือจะมีสิ่งที่ใหม่ๆอย่างหนึ่งก็คือเหล้าเนี่ยเขาไม่ใช่เอามาแค่กิน ที่จริงราชวงศ์ฮั่นเรื่องหมอจีนนะคะของประเทศจีนพัฒนาได้ดีมากเลยนะคะ มีหมอคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเขาเรียกว่าจางจงจิงนะคะ ชื่อเขาชื่อจางจงจิงเขานั่นแหละนะคะ เป็นคนที่เอาเหล้านะคะ ที่ทุกวันนี้คนกินกินกินกันนะคะ เอาไปใช้การรักษาโรคนะคะอ่าก็คือเขามีความคิดว่าเหล้าก็คือเป็นอินไซม์เป็นอะไรก็คือฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย แล้วก็บางทีจริงๆเหล้าก็รักษาโรคได้หลายอย่างนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เจียวก็เห็นที่บ้านเจียว หรือว่าก็คือคนรอบข้างเขาเอาเหล้าไปดมยานั่นยานี่ที่เป็นสมุนไพรนะคะ สมุนไพรนั้นอาจจะเป็นพิษเลยนะคะ คือกินแล้วตาย แต่พอเอาเหล้านั้นมาใส่นะคะอ่ามือบวมบ้างเท้าบวมบ้างปวดนั่นปวดนี่คือมาใส่มาถูมานวดอย่างเนี้ยคือจะหายเร็วมากนะคะ ก็คือลักษณะประมาณนี้แต่ในช่วงราชวงศ์ฉิงกับราชวงศ์ฮั่นนะคะก็จะมีสิ่งที่ก็คือขัดแย้งกัน ก็คือเสียงที่ขัดแย้งกันออกมาอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบว่าให้กินเหล้าน้อยๆนะคะ หรือว่าสนับสนุนการเลิกเหล้าอย่างนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าการทำเหล้ามันต้องใช้ข้าวสารนะคะต้องใช้พวกข้าวฝั่งใช่ไหมคะหรือว่าข้าวพ่อต่างๆนะคะ ถือว่าในช่วงนั้นก็คือเรื่องการกินของประชาชนทั่วไปก็อาจจะแบบยังไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเอาข้าวเนี่ยไปทำเหล้าหมดก็คือคนก็หิวข้าวกันหมดนะคะเขาก็เลยเออบอกว่าก็คือไม่ต้องกินเหล้านะ ไม่ได้แบบว่าบังคับนะคะ แต่ว่ามีแบบประชาสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ต้องทำอย่างนี้แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ คนกินเหล้ามานานแล้วนะคะ ก็คือเรื่องเหล้าก็ยังแบบเหมือนแบบฮอตเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้เจียวพูดถึงอีกนิดนึงก็คืออย่างเราดูซีรีส์สามก๊กใช่ไหมคะสามก๊กเราก็เห็นว่ากงอ่ากวนอูถ้ากงเตียวหวยนะคะเขากินเหล้ากันเก่งๆนะคะ คือกินเหล้าเยอะมากนะคะ จริงๆในสมัยนั้นก็คือคนกินเหล้าเก่งแล้วก็กินเยอะด้วย อันนี้คือเป็นความจริงเลยนะคะ แล้วก็คือเหล้าเนี่ยก็คือพัฒนาวัฒนธรรมในการกินเหล้านะคะ หรือว่ามารยาทในการกินเหล้าการดื่มเหล้าการทำเหล้านะคะ คือมีมาตลอดแต่ บอกว่าเรื่องเหล้าเนี่ยมีฐานะที่แบบถูกกฎหมายจริงๆนะคะ เมื่อไหร่ ก็คือหลังจากสามก๊กเลยนะคะ ช่วงสมัยเว่ยจิ้งนะคะ คือรัฐบาลสมัยนั้นนะคะ เขาบอกว่าโอเค อนุญาตให้คนทั่วไปนะคะ ที่เป็นประชาชนทั่วไปก็สามารถ ทำเหล้านะคะได้ขายเหล้าได้นะคะเพราะฉะนั้นในสมัยนั้นนะคะคนทั่วทั่วไปเขาทำเหล้ากินเองบ้างขายบ้างก็เริ่มเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นภาษีที่เกี่ยวกับเหล้านะคะก็เริ่มมานะคะเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะคะคือเราก็รู้ว่าอ๋อถ้าในอุตสาหกรรมไหนเขาเริ่มเก็บภาษีก็แสดงว่าอุตสาหกรรมนั้นนะคะคือเริ่มเจริญแล้วนะคะแล้วต่อไปไปถึงช่วงสมัยสุยถังนะคะที่จริงราชวงศ์สุยกับราชวงศ์ถังก็เป็นสองราชวงศ์ที่ติดกันเลยนะคะคือต่อเนื่องกันอ่าเจียวก็พูดรวมรวมกันเลยนะคะคือประมาณปีก่อนคศห้าร้อยสิบแปดถึงเก้าร้อยเจ็ดนะคะคือช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญของเรื่องวัฒนธรรมเหล้าของประเทศจีนนะคะเมื่อก่อนเราอาจจะแค่บอกว่าเป็นอ่ะเหล้าเลยแต่หลังจากที่สมัยสวยถังนะคะคือเราเอาคำว่าวัฒนธรรมไปใส่ได้แบบจริงจังเลยเพราะว่าในสมัยนั้นนะคะคือกวีหรือว่านักวาดภาพนะคะออกมาเยอะมากเลยนะคะที่เก่งๆอ่ะในทุกวันนี้ก็ มีชื่อเสียงอย่างหลี่ไปนะคะเจียวก็พูดถึงบ่อยๆนะคะเขาก็ทำกวีขึ้นมาที่เกี่ยวกับเหล้าแล้วตัวเองก็ชอบกินเหล้านะคะหรือว่ามี นักวาดวาดภาพนะคะวาดรูปน่ะเขาก็วาดรูปหลายอย่างนะคะที่เกี่ยวกับการดื่มเหล้าการทำเหล้าต่างๆนะคะจนคือเก็บไว้ถึงทุกวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เรื่องเหล้าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องที่แบบกินในชีวิตประจำวันคือกลายเป็นเรื่องที่แบบศิลปินทำไปด้วยก็เลยเป็นศิลปะไปเลยนะคะคือแบบการกินเหล้าคือแบบศิลปะไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจียวก็คิดเลยที่จริงหลายๆอย่างนะคะก็เกี่ยวกับราชวงศ์ถังราชวงศ์สวยในช่วงนี้ด้วยนะโอ้สองสองสมัยนี้นี่ถือว่าทำการตลาดเก่งมากเลยนะคะทำไม่ว่าเรื่องเหล้าอ่าหรือว่าเรื่องไว้ว่าวันไหว้พระจันทร์เจียวก็เคยพูดถึงสมัยนี้นะคะ คือหรือว่าเรื่องชายอย่างเนี้ยคือ เนื่องจากเขามีนักกวีเยอะๆแล้วนะคะคือไปแบบสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมหรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำให้เจริญนี่แบบไปแบบให้คนรู้จัก เยอะมากเลยนะคะแล้วก็เร็วมากด้วยแล้วมาถึงราชวงศ์ซ่งนะคะราชวงศ์ซ่งก็คือปีคศเก้าร้อยหกสิบถึงหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะคือราชวงศ์ซ่งเขาสร้างวิธีการทำเหล้าขึ้นมาซึ่งภาษาจีนกลางเรียกว่าเจิ้นหลิวฝานะคะก็คือวิธีการทำเหล้าแบบกลั่นนะคะอ่าก็คือการกลั่นอย่างเนี้ยอ่าก็คือนึ่งแล้วแล้วก็สกัดออกมานะคะคือใช้จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะแล้วก็ทำให้เหล้าขาวของประเทศจีนนะคะก็ผลิตได้แบบดีขึ้นตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งเลยนะคะอ่าถ้า เอฟ ซี ที่รู้ประวัติศาสตร์ของประเทศจีนอาจจะบอกว่าเอ๊ะหายไปหลายสมัยเลยนะคะอ่าที่จริงนะคะคือทุกสมัยนะคะก็มีเรื่องเล่าของสมัยนั้นนะคะที่เกี่ยวกับเหล้า แต่ตอนนี้ที่เจียวเอาออกมาให้ให้รู้ก็คือสมัยที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับวัฒนธรรมเรื่องเล่าที่มีมานะคะแต่ละสมัยก็มีหมดเลยเรื่องเล่านี่ไม่ว่าสมัยไหนนะคะไม่เคยหยุดเลยนะคะไม่เคยหยุดเลยจนถึงทุกวันนี้นะคะคือเหล้าก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคือเราไม่ได้บอกว่าสนับสนุนให้กินเหล้าเยอะแต่มันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของประเทศจีนไปเลยนะคะคือคนจีนเขาเชื่อว่าแขกมาถึงที่บ้านมาจากที่ไกลมาถึงที่บ้านเนี่ยถ้าไม่มีเหล้านี่ถือว่าไม่สามารถแสดงความยินดีต้อนรับอย่างเนี้ยหรือว่าความกระตือรือร้นของตัวเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างทุกวันนี้ก็เหมือนกันถ้ามีเพื่อนมาที่บ้านเริ่มแรกเลยเข้ามาเราต้องให้ชานะคะเราต้องให้กินชาก่อนแต่เมื่อไหร่ที่ตั้งนั่งที่โต๊ะอาหารแล้วนะคะเหล้ามาแล้วนะคะเหล้ามาแล้วก็จะอ่ากินเหล้าชงเหล้ากันนะคะอ่าอวยพรกันนะคะคือกลายเป็นแบบไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวเลยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเล่าให้ เอฟ ซี คนไทยให้รู้ด้วยว่าถ้าคนจีนมานะคะก็คือเวลาเรากินข้าวเราสามารถเลี้ยงด้วยเหล้าได้นะคะแต่คนไหนไม่กินก็แล้วไปนะคะเขาก็กินชากินอย่างอื่นไปแต่ถ้าเรามีให้นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราก็ต้องรับเขาสุดๆเลยนะคะแล้วคลิปวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะมีอะไรสงสัยถามกันได้นะคะอ่าอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ